สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมเนาะจะมาพูดถึงว่าน2ชนิดนะครับผมเนาะที่หยิบยกมาเปรียบเทียบกันนะครับผมเนาะอันนี้คือว่านไฟใจดำกับเป็นว่านขมิ้นดำนะครับผมทุกท่านซึ่ง นี่ครับอ่ะอันดับแรกเรามาคุยกันถึงเรื่องขมิ้นดำก่อนนะครับผมทุกท่าน ลักษณะของขมิ้นดำนั่นจะเป็นหัวใหญ่กว่าว่านไพลใจดำเด้อพี่น้องนี่ครับ อันนี้ผมลองฮักเบิ่งนะครับผมเห็นบ่ครับ ตรงนี้จะเป็นออกสีม่วงๆเข้มๆนะครับผมเนาะออกไปทาง สีม่วงมากกว่านะครับผมเนาะทุกท่านซึ่งว่าน ขมิ้นดำนั่นจะป้องกันคุณไสยนะครับตามความเชื่อนะครับผมเนาะอันนี้ผมจะเอามาปลูกอนุรักษ์ไว้เห็นบ่ครับผมเนาะแม้กระทั่งตาเพิ่นนั่นก็ยังเป็นสีออกม่วงๆนะครับผมทุกท่านนี่ครับลักษณะก็แตกต่างกันกับว่านไฟใจดำ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมเนื่องจากว่านไฟใจดำนั่นเพิ่นมีลักษณะน้อยกว่าไฟใจดำนั่นจะมี2ลักษณะนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้จะออกเป็นทางสีม่วงนะครับแต่ว่ามีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสีดำเข้มเลยอันนั้นจะหายากกว่านะครับผมทุกท่านซึ่ง ก็ต้องเสาะแสวงหาและก็สะสมต่อไปนะครับผมเนาะ ว่าน2ชนิดนี้นะครับสำคัญอยู่ที่การปลูกนะครับผมทุกท่าน ว่าถ้าเราปลูกยังไงนะครับบ่ให้เป็นกายไปเป็นสีอื่นนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นนะครับผมเนาะเราต้อง ปลูกกับดินดำแล้วครับผมเนาะที่มี ส่วนประกอบของถ่านไฟหลายๆนะครับผมเนาะหรือถ้าเราไม่มีเราก็ทำการเผาโดยรวบรวมดินแล้วก็เผาให้เป็น ขี้เถ้าถ่านนะครับผมเนาะทุกท่านมีเอียงกับผสมลงไปตามที่เรา อยากปลูกอยากใส่ลงไปนะครับผมเนาะแล้วก็พักให้มันเย็นแล้วก็รดน้ำปรุงดีๆนะครับผมเนาะแล้วก็รอวันอังคารนะครับผมทุกท่านซึ่งวันอังคารนั้นจะเหมาะสำหรับการปลูกว่านต่างๆนะครับผมเนาะผมสอบถามจากอาจารย์มานะครับผมเนาะอาจารย์เพิ่นบอกว่า ปลูกวันอังคารจะดีที่สุดเพราะว่าพลานุภาพเพิ่นจะเข้มขลังดีนะครับผมเนาะมีฤทธิ์มี ความ เข้มข้นนะครับผมเนาะของมวลสารต่างๆนะครับผมเนาะผมก็เลยถามว่าอาจารย์ครับปลูกวันอื่นได้บ่เพิ่นก็ตอบว่าปลูกวันอื่นก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็จะ อ่อนกำลังลงนะครับผมเนาะบางทีก็กลายไปเลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคโบราณนะครับผมเนาะเอานำมาฝากกันสำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับว่านนะครับผมเนาะควรปลูกอนุรักษ์ไว้นะครับว่านตัวใดที่หาค่อนข้างที่จะยากก็ ปลูกอนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเอาสำหรับวันนี้นะครับก็เอามาฝากสำนี้แล้วกันนะครับโปรดติดตามไว้นะครับผมเนาะถ้าปลูกขยายไว้หลายๆแล้วจะเอามาแบ่งเด้อพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ